มันพยักหน้าให้ฉันหรอ สิ่งมีชีวิตระดับขั้นสุดยอดในแซงโซลี่อย่างที่สองนั้น มีจิตวิญญาณอยู่แล้ว โดยเฉพาะเหล่าขั้นสุดยอดรุ่นที่สองฉันสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากไปแซงโซลี่ที่สามฉันหวังว่าครั้งนี้ฉันจะกินแก่นแท้ทางพันธุกรรมได้ ไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าจะได้รับยีนขั้นสุดยอดยังไง ถ้ากินโดยตรงคงไม่เป็นอะไรใช่ไหม ลองเลียดูก่อน ไม่มีการตอบรับหรอ มันไม่สำเร็จ เอ๊ะ มันขยับหรอ ดูเหมือนจะมีพลังแปลกๆไหลอยู่ในนั้น และดูเหมือนว่าจะพุ่งออกไปตามลมหายใจของฉัน เป็นไปได้ไหมว่าการจำลองของลมหายใจของสิ่งมีชีวิตขั้นสุดยอด สามารถกระตุ้นแก่นแท้ของยีนแห่งชีวิตได้ ในที่สุดฉันก็พบวิธี ตอนนี้แก่นแท้ของยีนแห่งชีวิตถูกกระตุ้นแล้ว ทำไมเราถึงยังกินมันไม่ได้ กัปตันคุณกลับมาแล้ว เมื่อไหร่จะพาเราออกไปล่าสัตว์ประหลาดอีก เตรียมตัวให้ดีคราวหน้าถึงเวลาทดสอบพวกนาย ครับ ดูเหมือนว่าฉันจะได้ค้นพบวิธีที่ดูดซับแก่นแท้ของยีนแห่งชีวิตของขั้นสุดยอดรุ่นที่2หรือ3แล้ว เพื่อพัฒนาทักษะเสี่ยวยินยินล้อเล่นหน้าฉันเลี้ยงนายมานานแล้ว มีวิธีอื่นในการเพิ่มยีนขั้นสุดยอดอีกหรือเปล่านะ มาแดงตัวน้อยเต่าหิมะตัวน้อย ไม่ มันเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีสิ่งมีชีวิตระดับขั้นสุดยอดอาศัยอยู่เป็นกลุ่มอย่าคิดแม้แต่น้อย มีอะไรเปลี่ยนแปลงในทะเลวิญญาณหรอ ดาบใหญ่ ทำไมดาบใหญ่มันคล้ายกับที่ฉันเห็นเธอครั้งแรกบนเกาะดูเบนของพระเจ้า แต่เวลานั้นแข็งแกร่งกว่า ในที่สุดฉันก็ให้เธอรอแล้ว ห่านเซินในที่สุดเราก็พบกัน ปรมาจารย์อย่างห่านเซินเขาน่าจะสังเกตเห็นเราในระยะ100 เมตรจากเราทำไมเขาไม่ตอบสนอง พวกนายคือใคร ห่วงอยู่หลง มาซื้อแก่นแท้ ยีนแห่งชีวิตของนาย ให้เท่าไหร่ ฮ่าฮ่าฮ่าเท่าไหร่หรอ ไม่ได้ดูสถานการณ์ปัจจุบันหรอ ฉันสงสารนาย แค่นี้ล่ะ ไม่ขาย นั่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับนาย ถ้าเราต้องการซื้อ นายต้องขาย เป็นเรื่องไร้เดียงสามากที่ต้องการใช้วิญญาณอสูรในธรรมชาติเพื่อซื้อเวลา ซื้อเวลาหรอ ทำได้ก็ลองดู